ทดสอบไมค์หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวจะอัดแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมทนายปริญเกษาสิริ ทนายปอนปอน YouTube Channel ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ต้องขอโทษด้วยช่วงนี้ คดีเยอะ มีงานเยอะนะครับ ว่าความทำคดี ตลอดที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอหน้ากัน เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตกัน ในตอนนี้นะครับได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิต ผ่านการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเข้าสู่การพิจารณาของสมาชิกรัฐสภา ก็คือทั้งสสและสว ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้มีการพูดคุยได้มีการแนวคิดริเริ่มได้มีการเสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติ น่าจะเป็นเมื่อสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรหรือว่าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็แนะนำกันมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้มีการเสนอโดยมีแนวความคิดเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศ เพศสภาพ มีการแสดงออกที่แตกต่างจากเพศกำเนิดของบุคคลทั่วไป ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ สมัยนี้สังคมเปิดกว้างนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เท่าที่ผมได้ยินได้ฟังได้ทราบมาก็มีตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือในประเทศเรา เมื่อมีความหลากหลายทางเพศ เพศที่เกิดที่กำเนิดมาไม่ตรงกับเพศที่ตนเองต้องการจะเป็นหรือต้องการจะมี แน่นอนครับ ความรักไม่มีพรมแดน ไม่มีเพศ และเมื่อเกิดรักกัน ร่วมอยู่กินกัน ได้ร่วมกันก่อร่างสร้างตัว ได้มีการสร้างฐานะ ร่วมกันทำอาชีพ ประกอบธุรกิจต่างๆ จนมีทรัพย์สินมากมาย แต่ในประเทศไทย ณ ตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายรองรับนะครับ เพราะร่างกฎหมายฉบับนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการนำเสนอให้รัฐสภาอภิปรายกันนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านออกใช้เป็นกฎหมาย เดี๋ยวผมจะนำทุกท่านเข้าไปดูสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตฉบับนี้นะครับ และจะอธิบายด้วยถ้อยคำที่มันฟังและมันเข้าใจง่ายๆก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สาระสำคัญประการแรกนะครับ กฎหมายฉบับนี้ได้ให้คำอธิบายว่าคู่ชีวิตตามร่างกฎหมายฉบับนี้หมายความว่าอะไร กฎหมายฉบับนี้ให้ความหมายว่าคู่ชีวิตหมายความว่าบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกัน โดยกำเนิดนั่นหมายความว่าตั้งแต่กำเนิดเกิดเป็นเพศอะไร นะครับไม่ใช่ดูว่าเมื่อแปลงแล้วเมื่อเปลี่ยนเมื่อเลือกแล้วนะครับดูตอนตั้งแต่ ต้นทางนั่นคือตั้งแต่กำเนิด ดังนั้นเมื่อเกิดมาเป็นเพศไหนแล้วต่อมาจะมีการเลือกเพศ ตามที่ตนเองมีความต้องการหรือมีการไปผ่าตัดแปลงเพศ อันนี้ไม่เข้าความหมายนะครับ บุคคลที่จะจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันได้ อย่างที่ผมเรียนแล้วความหมายต้องเข้าองค์ประกอบข้อแรกคือ ดูที่เพศกำเนิด และคนสองคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตกันที่จะมาจด ทะเบียนคู่ชีวิตกัน จะต้องเป็นเพศเดียวกัน ดังนั้น สาวประเภทสองเพศกำเนิดคือชาย ต่อมา ไปรักกับ ทอม ซึ่งทอมก็คือ สาวหล่อซึ่งเพศกำเนิดของเขาคือหญิงเพราะฉะนั้นถ้าสาวประเภทสอง จะไปอยู่กินกับสาวหล่อนั่นคือทอม ไม่สามารถจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตได้นะครับ เพราะ เพศกำเนิดเป็นคนละเพศ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับถ้ารักกันจริงๆก็ไปจดทะเบียนสมรสได้เพราะ ฝ่ายหนึ่งเป็นชายฝ่ายหนึ่งเป็นหญิง แต่ไม่ได้เป็นคู่ชีวิตตามร่างกฎหมายฉบับนี้ สาระสำคัญประการต่อไป คือคู่ชีวิตที่จะไปจดทะเบียนคู่ชีวิต อายุต้องสิบเจ็ดปีบริบูรณ์แล้ว ทั้งสองฝ่าย และทั้งสองฝ่ายต้องมีสัญชาติไทยหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสัญชาติไทยก็ไปจดทะเบียนคู่ชีวิตได้ แต่การจะไปจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกฎหมายก็ห้ามไว้นะครับห้ามไว้ในลักษณะเดียวกับการจะไปจดทะเบียนสมรสของชายกับหญิงนั่นคือจะเป็นญาติสืบสายโลหิตโดยตรงขึ้นไปหรือตรงลงมานั่นคือเป็นญาติพี่น้อง จดทะเบียนไม่ได้ถ้าสืบสายโลหิตโดยตรงและลงมาข้างล่างเป็นสายเดียวกันพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันก็จดทะเบียน คู่ชีวิตไม่ได้หรือจะเป็นแค่ร่วมเฉพาะบิดาร่วมเฉพาะมารดาก็จดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตไม่ได้เหมือนกับกรณีจดทะเบียนสมรส ประการต่อไป ถ้าคู่ชีวิตฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนวิกลจริตหรือถูกศาลมีคำสั่งว่าเป็นคนไร้ความสามารถ หรือ มีคู่สมรสมาก่อนหน้านี้แล้วหรือมีคู่ชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้วก็จดทะเบียนคู่ชีวิตไม่ได้การมีคู่สมรสก็คือยังมีทะเบียนสมรสค้างอยู่หรือยังมีทะเบียนคู่ชีวิตค้างอยู่กับบุคคล อื่น ก็ลักษณะเดียวกันกับการจดทะเบียนสมรสซ้อน ของการจดทะเบียนสมรสนั่นแหละครับ ก็ต้องไปเคลียร์ของเก่าให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาจดทะเบียนคู่ชีวิตใหม่ ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับต้องอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ถึงจะจดทะเบียนคู่ชีวิตได้ และในเมื่อ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพราะบุคคลจะบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ดังนั้นในช่วง สิบเจ็ด ปีจน ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีถ้าพบคู่ชีวิต จะไปจดทะเบียนคู่ชีวิตต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาผู้ปกครอง เมื่อจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะครับร่างกฎหมายฉบับนี้ก็กำหนดว่า ทั้งสองคนจะต้องอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันจะต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน ลักษณะเดียวกันกับ ชายกับหญิงจดทะเบียนสมรสซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องจุนเจืออุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน และเมื่อได้จดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะครับหากเกิดทรัพย์สินใดๆขึ้นมา หลังจากวันที่จดทะเบียนคู่ชีวิตกฎหมายก็ได้กำหนดประเภทของทรัพย์สินระหว่างคนสองคนระหว่างคู่ชีวิตกันไว้ลักษณะเดียวกันกับ การจดทะเบียนสมรสของชายกับหญิงนั่นคือมีทั้งสินส่วนตัวและ สินร่วมกัน นั่นหมายความว่าสิ่งใดที่มีมาก่อนที่จะจดทะเบียนคู่ชีวิตสิ่งนั้นถือเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของฝ่ายนั้นๆส่วนหลังจากที่จดทะเบียนคู่ชีวิตแล้วได้ทรัพย์สินอะไร เพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นทรัพย์สินร่วมกันของคู่ชีวิต ถึงเวลาจะได้แบ่งกันถูกครับ มาดูสาระสำคัญประการต่อมานะครับตามร่างกฎหมายฉบับนี้ก็นำ ข้อปฏิบัติของการสิ้นสุดการเป็นคู่สมรส ของชายกับหญิงซึ่งมีมานานแล้วนะครับนำมาใช้ กับ การสิ้นสุดการเป็นคู่ชีวิต ยกตัวอย่างนะครับ การเป็นคู่ชีวิตย่อมสิ้นสุดลงเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย เมื่อศาลพิพากษา ให้เพิกถอนหรือการเลิกเป็นคู่ชีวิตกัน โดยการไปจดทะเบียน ลักษณะเดียวกันกับการจดทะเบียนหย่า ซึ่งการเลิกการเป็นคู่ชีวิตกัน ร่างกฎหมายฉบับนี้ก็นำเหตุ แห่งการฟ้องหย่า ที่ผู้ชายกับผู้หญิงจดทะเบียนสมรสกันนำมาใช้กับคู่ชีวิตด้วยยกตัวอย่างเช่น อีกฝ่ายหนึ่งยกย่องอุปการะผู้อื่น ฉันคู่ชีวิต หรือฉันสามีภรรยา อีกฝ่ายหนึ่งประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง อีกฝ่ายหนึ่งทรมานร่างกายหรือจิตใจ ของอีกฝ่ายอย่างร้ายแรง หรือหมิ่นประมาทเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างร้ายแรง จงใจทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งเกินหนึ่งปีสมัครใจแยกกันอยู่เป็นระยะเวลาสามปี ไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งหรือกระทำตัวเป็นปฏิปักษ์ กับคู่ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเหตุฟ้องให้เลิกการเป็นคู่ชีวิตกัน นอกจากการเป็นคู่ชีวิตจะต้องจบหรือยุติลงด้วยการฟ้อง เลิกการเป็นคู่ชีวิตหรือความตาย สาระสำคัญอีกประการหนึ่งของร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับได้กำหนดไว้ว่าเมื่อคู่ชีวิต อีกฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตาย ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ มีสิทธิในมรดกของคู่ชีวิตที่ตายไปแล้วครับ เป็นลักษณะเดียวกับชายกับหญิงเมื่อจดทะเบียนสมรสกันและเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตาย ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าชายหรือหญิงก็มีสิทธิ์ในมรดกของฝ่ายที่ตายไป สาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตวันนี้ที่ผมนำมา ก็เพียงสังเขปนะครับยังมีรายละเอียด นอกเหนือจากนี้อีกเล็กน้อย ท่านใดสนใจก็ไปติดตามข่าวสารหรือเข้าไปดู ร่างกฎหมายฉบับนี้ในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทีนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของความเหมาะสม ศีลธรรมหรือจารีตประเพณีนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆซึ่งใครจะคิดแบบไหนยังไง ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้นะครับตราบใดที่ไม่ไปละเมิด ไม่ไป ต่อว่า ด่าผู้อื่นเขาเพราะทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นนะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมเดี๋ยวนี้โลกเปิดกว้างนะครับจารีตประเพณีในยุคหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องพอเปลี่ยนสมัยมากลับกลายเป็นเรื่องปกติหรือกลายเป็นเรื่องถูกต้องหรือกลับกลายเป็นเรื่องไม่ถูกต้องผมยกตัวอย่างเช่นในยุคโบราณสังคมโบราณของประเทศไทย ในยุคก่อน สุภาพสตรี เปลือยท่อนบนนะครับ พอต่อมาจึงมานุ่งผ้า ปิดท่อนบน พอมาในยุคนี้ ใครจะเปลือยท่อนบน ผิดกฎหมายครับ ผิดจารีตประเพณีผิดศีลธรรม อันนี้แค่ตัวอย่างเดียวนะครับที่จะยกตัวอย่าง ยังไม่พูดถึง เพศเดียวกันแล้วมารักกันซึ่งผมเห็นว่ามัน มีมานานแล้วเหมือนกันนะครับแล้วความรัก มันเลือกไม่ได้หรอกครับ และผมคิดว่าการที่คนหนึ่งเกิดมามีเพศกำเนิด เพศใดก็แล้วแต่ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงเพศ ผมว่าจำนวนไม่น้อยนะครับอยู่ที่เคมีในสมองหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจากภายใน ดังนั้นใครจะรักใครไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือคนละเพศกันผมว่าถ้ารักกันแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผมว่าก็ รักกันไปเถอะครับ ส่วนท่านใดมีความเห็นอย่างไรก็สุดแท้แต่ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ หลังจากจบคลิปนี้แล้วผมเข้าใจว่าก็คงอีกนานนะครับ ที่ผมจะมาเจอกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีผม ยาวเหยียดเลยครับจนถึงสิ้นเดือน ส่วน พอขึ้นต้นเดือนสิงหาไปจนถึงกลางเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีภารกิจทางด้านอื่นอีกนะครับที่ไม่ใช่คดีความ ยังไงถ้ามีเวลาจะรีบกลับมาหาทุกท่านนะครับเพราะผมคิดถึงทุกท่านไม่น้อยกว่าที่ท่านคิดถึงผมนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมทนายปริญเกษสิริทนายปอนปอน YouTube Channel ขอบคุณครับที่รับชมที่ติดตามและที่คอมเมนต์สวัสดีครับ